สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ หรือว่า FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะครับผม มื้อนี้มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม มีสองเรื่องครับผมที่จะมาเว้า มีข่าวดีกับเรื่องบ่ดีครับผม ตั้งแต่ต้นปีเลย เดี๋ยวเอาข่าวดีก่อนพี่น้อง ก่อนอื่นที่จะเข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินแหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์ครับผม กดคอมเมนต์ กดติดตามครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากเพจน้อยๆแหน่เด้อครับผม Facebook Fanpage ครับ ชื่อเพจว่าอ้ายชัด Channel ครับผม ฝากไปเป็นกำลังใจช่องอ้ายชัด Channel แหน่เด้อครับผม มีสองช่องทางครับผม ข่าวดีคืออ้ายชัดเฮ็ดคลิป เฮ็ดช่อง YouTube มานะครับผม หลายเดือนแล้วครับผม 6 7 8 เดือนครับผม 8 เดือนเข้าปีหนึ่งแล้ว ก็ขอขอบคุณครับผม เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาก็มีกำลังใจมาตลอดนะครับผม แล้วบวกกับอ้ายชัดเฮ็ดอาชีพของเก่านะครับ เฮ็ดธุรกิจของเก่า เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการแกะ การม้าง การขัดพลาสติก การขัดกรวด แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแหน่เนาะครับผม มันก็เฮ็ดให้ชัดมีกำลังใจนะครับ เฮ็ดคลิปมาก็ได้มีกำลังใจจาก FC จากเพื่อนๆ จากคนที่ทำช่องและคนที่ไม่ได้ทำช่องมาสนับสนุนช่องอ้ายชัดเนาะครับผม มาเฮ็ดให้ชัดมีมื้อนี้เนาะครับผม ตั้งใจจากที่ชัดได้ตั้งใจเฮ็ดมาเนี่ย อ้ายชัดเฮ็ดด้วยความเต็มใจและความมานะบากบั่นอดทน เฮ็ดอาชีพของเก่าไปนำเนาะครับผม ก็เลยว่าเฮ็ดมาเรื่อยๆปุ๊บ นอนตื่นขึ้นมาก็ได้มามีโอกาสได้ตอบคอมเมนต์ FC แล้วก็คอมเมนต์เพื่อนๆทุกคนครับผม ก็เลยได้เบิ่งยอดซับ แล้วก็ยอดผู้ติดตามของอ้ายชัดก็ 1,003 คนครับผม เป็นผู้พันเรียบร้อยครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ขอบคุณคนที่ทำช่องเป็นเพื่อนๆนะครับผม บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่เข้ามารับชมก็ดีครับผม ทั้งบ่ได้เฮ็ดช่องก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ถ้าบ่มีพี่น้องสู่ผู้สู่คนมาซอยซัพพอร์ตหรือมาซอยเบิ่งคลิปชมคลิปของอ้ายชัดในช่อง YouTube เนาะครับผม และไปติดตามเพจของอ้ายชัด Channel ครับผม Facebook Fanpage คืออ้ายชัด Channel ก็ขอขอบคุณพี่น้องจากใจแล้วครับผม ตั้งใจเฮ็ด โอ้ ว่ามีความ ภูมิใจครับผม ที่ว่าเฮ็ดคลิปออกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วมีคนสนใจ มีคนติดตามเนาะครับ มีคนเป็น FC ครับผม อ้ายชัดก็บ่ได้มีหยังมอบให้เนาะครับผม นอกจากคำขอบคุณของอ้ายชัด ที่ออกมาจากใจเลยนะครับ อ้ายชัดดีใจอะ อ้ายชัดดีใจแน่เนาะ เรื่องนี้ เรื่องที่อ้ายชัดเฮ็ดช่องมาก็เป็นผู้พันเรียบร้อยครับผม 1,000 ซับเรียบร้อยนะครับผม อ้ายชัดก็ขอขอบคุณนะครับผม คุณพระศรีพระรัตนตรัยครับผม องค์บารมีหลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อปลดหนี้นะครับผม ขอให้บุญรักษาคุ้มครอง FC แล้วก็ทั้งพ่อแม่ FC และทั้งผู้เข้ามาเยี่ยมชมที่เฮ็ดช่องและบ่ได้เฮ็ดช่อง มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม เงินทองไหลมาเทมาครับผม ปีนี้เป็นปีมังกรทอง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม เฮงๆ ปังๆ เจริญหน้าที่ในการงานครับ ขอให้ธุรกิจทุกท่านเจริญราบรื่นไปด้วยดีตลอดปีตลอดไปครับผม มีสุขภาพที่แข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ครับผม ที่สองที่อ้ายชัดจะเล่าก็คือว่า รถของอ้ายชัดครับผม อ้ายชัดก็บ่ได้อยากเฮ็ดคลิปลงหลายเนาะครับ มันเป็นสิ่งที่เป็นพลังลบของทุกคนครับ แต่อ้ายชัดก็อยากเว้า อยากระบายให้พี่น้องได้ฟังเนาะ ว่ารถของอ้ายชัด มันระบบน้ำมันมีปัญหา แล้วบัดนี้ก็ได้ยกเครื่องออกมานะครับ ยกเครื่องออกมา ฝาสูบ แล้วก็เสื้อสูบนะครับผม แล้วก็ระบบออยล์น้ำมันครับผม ระบบหม้อน้ำก็ต้องได้ล้างครับผม เพราะว่ามันมีคราบน้ำมันในหม้อน้ำ ก็คือว่าบ่ได้อยากออกมาเว้าในทางที่เป็นลบนะครับผม ผมมาเว้านี่ มันถามว่าผมทุกข์ใจบ่ ก็ทุกข์ใจ ก็บ่อยากให้พี่น้องเป็นห่วงนะครับผม สำหรับส่วนตัวของอ้ายชัดก็หาเงินอยู่ เพราะว่าอ้ายชัดก็บ่ได้มีรถไปหาซื้อของเก่าสัก 2 อาทิตย์แล้วครับ เปลี่ยน ดีนะมีรถของพ่อกับแม่ของพี่ชายอีกคันหนึ่ง ก็ได้เปลี่ยนกันไปหาซื้อพี่น้องเอ้ย ความทุกข์ความยาก ถ้ามื้อใดหยุดหารายได้ก็บ่มีพี่น้อง ถ้ามื้อใดไปหาเฮาถึงมีรายได้เข้ามา ที่อ้ายชัดออกมาเว้ามื้อนี้ ก็บ่ได้ชี้แจงว่าสิให้ทุกคนนี่จะต้องคิดหลายนำผมเนาะ บ่เป็นหยังครับผม อ้ายชัดจะสู้เต็มที่ครับผม สู้จนกว่าจะเบิดลมหายใจพู้นล่ะครับผม ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆ ไปนำกัน มาสร้างพลังบวกไปนำกันเนาะครับผม แล้วก็บ่รู้ว่าอ้ายชัดจะได้ขี่รถมื้อใดเนาะครับผม รถบ่รู้ว่าจะซ่อมเสร็จมื้อใด ขึ้นอยู่กับคิวเพิ่นครับผม เฮาไปเร่งเพิ่นบ่ได้ มันเป็นงานละเอียดอ่อนครับผม เกี่ยวกับเครื่องนี่มันต้องเต็มร้อยครับผม อยากให้ออกมาดี เสียเงินเท่าใดบ่ได้ว่า เรื่องเงินน่ะ มันบ่ยากครับ เดี๋ยวอ้ายชัดก็มีทางหาเอามาไปจ่ายค่าซ่อมจนได้ครับผม โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณครับ เป็นเรื่องที่ดี 1,000 ซับครับผม 1,300 ครับผม บ่แม่น 300 1,300 3 ซับครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่สนับสนุนอ้ายชัด เบิ่งคลิปของอ้ายชัด บ่กดข้ามโฆษณา เบิ่งจบ มาจนฮอดมื้อนี้เนาะครับผม ก็อ้ายชัดก็บ่ได้มีหยัง <laughs> นอกจากคำขอบคุณนี่แหละครับผม ครับผม คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยัง ก็ขอ ถ้าอ้ายชัดเว้าบ่สุภาพ หรือว่าเสียงค่อย เสียงนั่นเสียงนี้ อ้ายชัดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คน อ้ายชัดก็บ่ได้มีหยังมามอบให้พี่น้องคือกัน นอกจากคำขอบคุณอีกครั้งครับผม ก็ขอขอบคุณให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน องค์บารมีหลวงพ่อโสธรครับ หลวงพ่อปลดหนี้คุ้มครองบุญรักษาทุกท่าน ไปไหนมาไหนเดินทางด้วยความปลอดภัย คุ้มครองรักษาทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ต่อไปครับผม คือเก่าแล้วครับ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ ขอฝากเป็นกำลังใจช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินด้วยนะครับผม มักอะไรถูกใจก็แชร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ